อย่างปัญหาด้านอสังหาครับที่ผมคุยให้ฟังตอนแรกครับ อันเนี้ยครับครอบครัวผมได้ผลกระทบโดยตรงเลย เพราะว่าแม่ยายเขาก็ไปซื้อโครงการโครงการหนึ่งครับ แล้วโครงการเนี้ยก็มีปัญหา ตอนนี้คือบ้านเฟสแรกเนี่ยครับ ยังสร้างไม่เสร็จเลยครับ มีคนไปประท้วงกันเยอะมากว่า จะให้เสร็จเมื่อไหร่ นู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่าง สวัสดีครับทุกคนเขยไทยสะใภ้จีนนะครับ เมื่อคืนคุณป้าอะไรนะครับแนนซี่โพโลซี่ครับมา เยือนนะครับไต้หวันนะครับเป็นครั้งแรก โอ้ที่ผมไลฟ์ไปเมื่อคืนคือคนจีนส่วนใหญ่อะครับก็ตั้งหน้าตั้งตาครับไม่แน่ตั้งตาดิจดจ่อครับอยู่กับโทรศัพท์เมื่อวานครับเพราะว่าเมื่อวานจะมีไลฟ์สดใช่ไหมครับว่าเครื่องบินของเธอเนี่ยครับตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วใกล้ถึงไต้หวันหรือยังแล้วก็ทุกคนก็ลุ้นกันครับ <laughs> ว่าเครื่องบินเธอเนี่ยจะโดนรัฐบาลจีนเนี่ยสอยร่วงหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลจีนก็เหมือนกับ ขู่เนาะว่าเกิดว่าถ้าสมมุติว่ามาเนี่ยครับจะเหมือนกับว่าเล่นกับไฟครับจะ พบกับผลลัพธ์นะครับที่ไม่อยากจะเจอครับ ทุกคนก็ลุ้นครับว่าเอ้ยรัฐบาลจีนจะทำอะไรไหมจะทำอะไรรุนแรงหรือเปล่า สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ทำครับแล้วก็วันนี้มานะครับ บรรยากาศ หลังจากคืนนั้นมาที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนจะว่าไม่ถึงกับปกติครับ วันนี้ทุกคนก็ยังแบบเหมือนว่าติดตามอยู่นะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นรัฐบาลจีนจะทำยังไงต่อ สรุปว่าตอนนี้ครับ ยังไม่ทำอะไรครับ จะรอแนนซี่เนี่ยกลับไปก่อน อันนี้คือข่าวที่ทางสำนักข่าวของ State Run Media เนี่ยครับ บอกมาวันนี้นะครับ คงจะต้องรอให้คุณป้าเนี่ยกลับไปก่อน แล้วก็จะซ้อมรบครับ แถวแถว หน้าน้ำนะครับ ประเทศไต้หวันทั้งทางเรือแล้วก็ทั้งทางอากาศครับ ซึ่งก็ ทำให้จะเรียกว่าอะไรครับ หายใจ ทั่วท้องไปได้ระดับหนึ่งครับ เพราะเมื่อวานก็ลุ้นกันครับ ว่า <laughs> จะยิงกันหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ยังไม่รู้ครับว่ามันจะ เลยเถิดไปถึงมีสงครามหรือเปล่า ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าถ้ามันมีสงครามจริงๆนะครับ ทางรัฐบาลจีนน่าจะ มีเสียมากกว่าได้ครับ มันมีหลายอย่างครับที่ถ้ามันมีสงครามเกิดขึ้นเนี่ยครับผลกระทบต่อจีนตรงๆแน่นอนครับ อย่างเช่น อันดับแรกเลยครับ ไต้หวันเนี่ยครับเป็นประเทศที่ผลิตเซมิคอนดักเตอร์นะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยครับน่าจะมากกว่าครึ่งหนึ่งครับที่ใช้ของโลกอยู่ตอนนี้ก็มาจากไต้หวัน ถ้าสงครามเกิดขึ้นนะครับเซมิคอนดักเตอร์ผลิตไม่ได้นะครับมันส่งผลกระทบต่อทุกๆอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือรถไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อจีนครับเพราะของอะไรที่ก็ตามแต่ที่จีนผลิตเนี่ยครับมันจะต้องมีเซมิคอนดักเตอร์ อันนี้คือส่วนหนึ่ง แต่หลักๆ คือตอนนี้ครับสถานการณ์ของจีนนะครับ มันไม่ได้สู้ดีเลยครับ กับการที่จะต้องมีสงครามเข้ามาเพิ่มอีกอย่างนึงคือปัญหาง่ายๆว่าปัญหาเยอะอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดนะครับ zero COVID ทุกวันนี้ก็เซี่ยงไฮ้ก็เพิ่งล็อกดาวน์ไปใช่ไหมครับไอการล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้เนี่ยครับ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเยอะมากๆครับ บริษัทต่างประเทศครับ ยกเลิกที่จะลงทุนในจีนเนี่ยไปเยอะมากๆ ก็เพราะนโยบาย zero COVID เนี่ยแหละครับ อันนี้คือเรื่องหนึ่งนะครับ สองตอนนี้จีนมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ใหญ่พอๆกันครับ คือเรื่องปัญหาเรื่องอสังหาครับ มีโครงการหลาย ๆ โครงการตอนนี้ครับที่เขาเรียกอะไรครับ ไม่สามารถสร้างจนเสร็จได้ แล้วคนที่เขาผ่อนอยู่ตอนนี้ครับ ก็ไม่อยากผ่อนต่อ เพราะไม่รู้ว่าผ่อนไปแล้วเนี่ยจะได้บ้านหรือเปล่า ทำให้มันเหมือนกับว่าตอนนี้มันเป็นเหมือนกับ domino effect อะครับ พอบ้านสร้างไม่เสร็จใช่ไหมครับ คนไม่ผ่อนบ้านต่อ คนไม่ผ่อนบ้านต่อ ธนาคารก็ไม่ได้เงินตรงนี้ โอ้แบบปัญหาเยอะมากครับ ถ้ามีสงครามขึ้นมาอีก ผมว่าน่าจะหนักมากๆครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกัน ก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะสิ่งหนึ่งเนี่ยครับที่ ข้อดีแล้วกันครับ ข้อดีของการมีสงครามตอนนี้สำหรับรัฐบาลนะครับ ในมุมมองผมนะ คือ ได้ใจของประชาชนกลับมา เพราะช่วงโควิดเนี่ยครับ ล็อกดาวน์เนี่ยครับ คะแนนความนิยมแล้วกันครับของรัฐบาลเนี่ยต้องบอกตรงว่า drop ลงไปเยอะมากครับ เพราะประชาชนหลาย ๆ คนเนี่ยครับไม่เห็นด้วยเลยครับกับการที่ล็อกดาวน์เข้มขนาดนี้ครับเขาทำธุรกิจไม่ได้เขาทำงานไม่ได้รายได้เสียไม่มีอิสรภาพหลาย ๆ อย่างครับ แล้วการที่มีสงครามเกิดขึ้นเนี่ยครับมันจะทำให้คนเบี่ยงเบนความสนใจของ ผลงานแล้วกันครับที่ไม่สู้ดีของรัฐบาลในการ ปฏิบัติเกี่ยวกับโควิดเนี่ยครับทำให้เรื่องนั้นนะคนจะลืมเรื่องนั้นไปแล้วคนจะไปโฟกัสเรื่องสงคราม คนจีนเกือบทุกคนเนี่ยครับเชื่ออย่างหนึ่งว่าไต้หวันเนี่ยเป็นของจีน ซึ่งถ้ามันมีการ ต่อสู้กันขึ้นมาเพื่อดึงไต้หวันกลับมาเนี่ยครับ คนจีนเกือบทุกคนเนี่ยครับ สนับสนุนแน่แน่นอนครับ แล้วมันก็ทำให้เรื่องโควิดเนี่ยหายไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับต้องดูว่ามันคุ้มหรือเปล่าต้องรอดูต่อไปครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยครับเขาจะตัดสินใจยังไง ซึ่งอันนี้ผมก็ บอกตรงนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่คงไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น <laughs> ถูกต้องไหมครับ เพราะมันมีแต่ผลเสียครับ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายแพ้ คนที่จะได้รับผลกระทบตรงๆก็คือประชาชนนะครับ แบบเราแบบทุกๆคน ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันประเทศไทยนะครับได้รับผลกระทบแน่นอนครับ เรื่องการส่งออกเรื่องค่าเงินนะครับ เรื่อง น้ำมันเรื่องอะไรก็ตามแต่มันโดนแน่นอน นอกจากปัญหาเรื่องไต้หวันแล้วนะครับ ปัญหาที่จีนกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ที่ค่อนข้างหนักพอสมควร มีหน้าตาประมาณนี้แหละครับ ก็คือปัญหาเกี่ยวกับด้านอสังหาครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินดูนิดนึงเนาะต้องบอกก่อนครับว่าตอนนี้ครับมีโครงการหลายโครงการมากเลยครับ ที่จีนไม่สามารถ สร้างเสร็จได้ครับ คือที่ต้องบอกก่อนว่าที่จีนเนี่ยครับ เวลาซื้อขายบ้านจะแตกต่างจากบ้านเราอย่างหนึ่งของบ้านเราเนี่ยครับเวลาซื้อใช่ไหมครับ เราจะเริ่มผ่อนก็ต่อเมื่อบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมครับยื่นแบงก์นู่นนี่นั่น แต่ที่เนี่ยครับเริ่มผ่อนตั้งแต่วันแรกที่เซ็นสัญญาเลย นั่นหมายความว่าเจ้าของโครงการเนี่ยครับเขาก็จะเอาเงินของลูกค้าไปเนาะเราเอาเงินส่วนนั้นนะครับไปหมุนนะครับในการสร้างโครงการแต่ละโครงการ แต่ตอนนี้ครับบริษัทด้านอสังหาหลาย ๆ ที่นะครับของจีนนะครับเป็นหนี้เยอะมากครับไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ทำให้โครงการหลาย ๆ ที่นะครับไม่สามารถไปต่อได้ ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นตามมาคือ พอโครงการไม่สามารถสร้างเสร็จได้เนี่ยครับคนที่ซื้อโครงการไป ก็รู้สึกว่าเฮ้ยชิบหายละแล้วกูจะได้บ้านเปล่าวะเนี่ยแล้วมันจะสร้างเสร็จไหมวะเขาก็ไม่ผ่อนต่อครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เกิดขึ้นในจีนครับแล้วมีประชาชนเนี่ยครับมากกว่า 80 เมืองของจีนตอนนี้ที่ไม่ยอมผ่อนบ้านต่อ ปัญหาที่ตามมาเนี่ยครับ มันคืออะไรครับ พอคนไม่ยอมผ่อนบ้านต่อครับ เจ้าของอสังหาเนี่ยครับเจ้าของโครงการที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่แล้วนะครับ ก็ยิ่งไม่มีเงินเข้ามาหมุนใหญ่ครับ นี่แหละครับที่มันเป็นปัญหาตอนนี้ที่กำลังจะต้องบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยครับ ที่กำลังส่งผลกระทบต่อจีนณขณะนี้ เพราะมันจะลามไปทั่วเลยครับ ธุรกิจด้านอสังหานะครับไม่มีเงินจ่ายหนี้ใช่ไหมครับมันก็ส่งผลกระทบต่อ บริษัทเหล็ก ธุรกิจ ด้านเฟอร์นิเจอร์ ด้านโอ้โหแบบหลายอย่างครับ มันจะกระทบชิ่งไปแบบหลายเด้งมากครับ อย่างขอผมยกตัวอย่าง โครงการข้างหน้าเนี่ยครับที่เพื่อนๆเห็นไกลๆเนี่ยครับ อันเนี้ยครับใช้เวลา 5 ปีแล้วนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จเลย ซึ่งตาม standard ของจีนแล้วเนี่ยถือว่านานมากๆ ที่เนี่ยครับเต็มที่ก็ประมาณ 2 ปีนะครับ แต่ละโครงการในการสร้างให้มันเสร็จเรียบร้อยหมายถึงว่าส่งมอบได้ แต่โครงการด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับ5 ปีแล้วครับ ยังไม่เสร็จเลยครับ เจ้าของเดิมครับก็คือเจ้าของโครงการของบ้านที่ผมอาศัยอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละครับ เขาสร้างไปประมาณปี น่าจะเกือบปีได้ครับแล้วก็เงินหมด ทำให้โครงการนะครับหยุดชะงักไปประมาณเกือบ2 ปีครับแล้วเพิ่งมีเจ้าของโครงการอีกท่านหนึ่งอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยครับมาซื้อต่อแล้วทำการสร้างต่อ แต่ตอนนี้ครับก็ถือว่าช้ามากๆครับ ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับ แล้วเพื่อนๆดูนะ ผมให้เพื่อนๆดูนี่ อันเนี้ยครับคือโครงการบ้านที่ผมอยู่ แล้วเพื่อนๆดูรอบๆนะ เห็นตึกไกลๆไหมครับ แล้วดูนะครับ ด้านหน้าผม ด้านซ้ายมือผม ตึกเยอะไหมครับเพื่อนๆ โคตรจะเยอะใช่ไหมครับ ผมมาที่เฉิงตูครั้งแรกผมยังคิดเลยไอ้หาตึกเยอะเนี่ยแล้วใครมันจะมาซื้อว่าคนมันอยู่เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะหลายๆบ้านหลายๆโครงการที่เห็นเนี่ยครับไม่ใช่ว่าคนอยู่เต็มนะครับ หลายๆที่คนซื้อเพื่อเก็งกำไรครับเพื่อในการลงทุนการซื้อบ้านเนี่ยครับเป็นหนึ่งใน ทรัพย์สินแล้วกันครับที่คนจีนนะครับนิยมซื้อในการลงทุนแล้วก็เป็น นับเป็นนะครับ 30% ของ GDP ของที่นี่เลย แต่ มันสร้างเกินกว่าความต้องการครับต่อให้ซื้อไว้ลงทุนก็ตามแต่ถ้าไม่มีคนมาซื้อต่อมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ปัญหาที่ผมบอกครับเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยทำให้ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าจะเป็นยังไงต่อแล้วที่สำคัญนะครับบ้านผมเนี่ยครับก็โดนผลกระทบเต็มๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปที่ผมลงก่อนหน้านี้ครับจะเห็นมีโครงการหนึ่งที่ผมไปถ่ายมาโครงการนะครับอยู่ ห่างจากเฉิงตูไปประมาณ40นาทีครับ30นาที40นาทีนั่นแหละประมาณนครชัยศรีแล้วกัน แม่ยายผมเนี่ยครับเขาก็ไปซื้อไว้นะครับคือกะว่าจะเป็นแบบ เป็นบ้านหลังจากเกษียณแล้วกันครับอยู่ออกไปนอกเมืองนิดนึงอากาศให้มันดีๆหน่อย เจ้าของโครงการครับ ก็สร้างไม่เสร็จเช่นเดียวกันครับเฟสแรกนะครับควรจะเสร็จตั้งแต่3เดือนที่แล้วแล้วยังไม่เสร็จเลยครับแล้วที่แม่ยายผมซื้อนะครับเป็นเฟสที่น่าจะเป็นเฟสที่2ครับเฟสที่1ยังไม่เสร็จเฟสที่2ยังไม่เริ่มเลยครับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีเหมือนกับ ลูกค้านะครับที่ไปซื้อโครงการนะครับก็รวมตัวครับไปเจรจาต่อรองกับเจ้าของโครงการว่าจะเอายังไงต่อครับเพราะว่ามันไม่มีทิศทางว่าจะเสร็จหรือเปล่าเขาก็รับปากมาว่า จะไปคุยกับทางธนาคารจะไปคุยกับทางรัฐนะครับให้ช่วยเหลือตรงนี้ให้ปล่อยเงินกู้มาเพิ่มเพื่อให้สามารถสร้างโครงการที่เหลือเนี่ยให้มันเสร็จได้ซึ่งเอาตรงๆนะ ผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะว่า เขาจะให้ผมไม่รู้ว่าแบงค์ใช้กู้อ่ะนะแต่ผมดูแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบ ลิบหลี่อะครับ ต่อให้เขาเร่งสร้างมาเนี่ยครับเพื่อนๆว่าคุณภาพนะครับมันจะดีกว่าตอนแรกที่เขาสัญญาไหมล่ะครับ เงินน้อยลงใช่ไหมครับวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเหมือนกับที่เขาคุยไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ไม่รู้เขาจะเอาเงินมาจากไหนด้วยแบงก์ก็ไม่รู้จะให้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าแบงก์ไม่ปล่อยให้อสังหาพวกนี้กู้เนี่ยครับ ล้มแน่นอนครับแล้วมันก็จะส่งผลกระทบเยอะมากๆแต่ถ้าเกิดแบงก์ให้กู้โอ้มันก็เยอะมากนะครับที่มาขอกู้จากแบงก์เนี่ยครับซึ่งเราก็ตอนนี้ เนี่ยมันก็คือเป็นปัญหาที่ นอกเหนือจากสงครามนอกเหนือจากไต้หวันที่มันจ่อคออยู่นะครับว่าจีนจะเอายังไงต่อมันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับที่ตอนนี้จีนกำลังเผชิญอยู่เยอะมากๆผมก็ได้แต่จะเรียกได้ครับได้แต่หวังแล้วกันครับว่าให้มัน ให้มันเป็นในทิศทางที่ดี ซึ่งอันนี้ต้องรอดูรัฐบาลอย่างเดียวครับว่าเขาจะทำยังไงต่อ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่ารัฐบาลเนี่ยครับ มีเงินสำรองอยู่ ถ้า เขาจะไม่อยากให้มันไปต่อเนี่ยก็คือปั๊มเงินออกมาใหม่ แล้วก็ปล่อยให้ทางเจ้าของอสังหานะครับ กู้เยียวยาไปก่อน ซึ่ง ก็ไม่รู้อะเนาะว่า <laughs> มันจะเป็นยังไงต่อครับ ต้องค่อยมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันต่อว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ ทำได้อย่างเดียวครับ คือรอ แล้วก็ดูสถานการณ์ต่อไปครับ จากนี้ไปโครงการที่แม่ยายผมไปซื้อไว้นะครับ ว่ามันจะ ผลลัพธ์เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับ ไต้หวันนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีแล้วกันสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ